รถครับเพื่อนรถ
รถรถ
ขวามือขวามือ
หัวหัว อ๋อ
มันยังไม่ไปเพื่อนมันยังไม่ไปเดี๋ยวซ้ายไปเจอเลย โอเค
โอ้โห
ใครมายืนยิงอยู่หูดับเลยไหม คุณบิวตี้เหรอ
<laughs>
ที่ยิงตั้งเยอะตั้งแยะก็ไม่ไป
เอ้า ก็ก็ไปกับพี่ต้าไง
ค้างหูเลยเมื่อกี้ <laughs> ลูกกระสุนเฉียวปิ้วปิ้วปิ้ว
test ปืนไงคะ test ปืน
นี่มีรถมาไม่โดนรถเพื่อนตกใจ โอ้โห มาซะเร็ว
บ้า รถเหาะ
ไม่มีรถออกไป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  รถต่อเดียวแล้ว
มาแล้ว
พังพังหมดชาร์จชาร์จมีระเบิดไหม
อืมอืม
Marked a location. Help!
อยู่ที่ไหนเอ้า
Help!
อืมบอกว่า
โอ้โหสวยเพื่อนอื้อหือเกือบบ่มีเบอร์สามตายแล้วเนี่ยเอาแล้วใครมาเคาะตุงตุงตุง
มันจะเข้ามา มันจะเข้ามานี่เราหรือเปล่ามาเกมเราหรือเปล่า
บ่เห็นแล้วเพื่อนน็อกหนึ่งเพื่อนอีกตัวหนึงหลังหลังหลังหิน
เฮ้ย ยังไหนวะ
มีทามีทางนั้นตัวหนึ่งเพื่อนทางนี้ตัว หนึ่ง
Watch out!
กองฟางหรือ airdrop นี่แหละได้เพื่อนได้อยู่ไม่มีคนอยู่นี่
Awesome.
บนเขาบนเขาเต็มเลยเพื่อน
เฮ้ย มันกระโดดออกทำไมเพื่อ มันกระโดดลงจากบ้านแล้ว
โอ้ยโอ้ย
ทำไมมันเก็บเสียงอยู่ใกล้จังอะเสียงมัน
เอ้ย นี่อยู่บ้านนี่แหละเพื่อนอยู่บ้านเนี่ยเก็บเสียงผมเห็นทางกระสุนแล้ว โอ้โหอยู่หน้าต่างเลยนะเพื่อนเห็นไหมเบอร์สี่ นี่ นี่
ตรงนี้มี
Watch out!
<laughs> วงเราหรือวงเข้าเนี่ยเพื่อน <laughs> ไม่รู้
เรายังติดวงเรายังติดวงวงเราวงเรา
โอ้วง
วงเราแต่ว่ามันเข้ามาเพิ่มแล้วตัวหนึ่งเฮ้ยไม่ใช่ดิมีแค่เราสามคน เข้าใจผิด
Out!
ถ้าใครมีอะไรไปส่องส่องได้นะ เนินเขาเลย
เดี๋ยวผมไปดู
ได้ได้ เนินเขามันกำลังจะนี่มันกำลังจะเข้าคานเข้ามา
Help! Help!
อืม โดนเพื่อนมันมาทางผมแล้วตัวหนึ่ง
Watch out!
ผม
โอเคครับ จับก่อนไปสิ ต้องเอาเพื่อนขึ้นมาช่วยอ่ะมันมีสองตัว
แต่ผมยิงมันน็อกตัวหนึ่งดึงผมแล้วอยู่
โอเคโอเคมันมีที่ชุบตัวเองปะมีที่จับตัวเองไหม
ไม่มีไม่มี
ไอตัวที่น็อกไป
ระวังนะเพื่อนมันอยู่ติดเลย
ไอ้นี้ปะไอตัวสโมกนี้ปะ
ครับผม นี่มันชิดแล้วเพื่อน ได้ยินเสียงอยู่
นี่
อยู่น่าจะอยู่ ลูก นี้แหละ
Watch out!
ติดกับผมเนี่ย เฮ้ยอีกตัวหนึ่งมาแล้วเพื่อน ด้านล่างเลยอีกตัวหนึ่งอะ
ใช่ครับ
Watch out! Help! Enemies ahead!
โอเคครับ
อีกตัวหนึ่งข้างล่างเหมือนเดิมเพื่อน โดดลงมายิงได้เลยเนี่ย
Help!
เพื่อนเพื่อน สวย
We are number one. We're the best.